เช้าวันนี้นกตัวนี้มันพาลูกตัวนี้ออกไปหากินแล้ว ลูกของมันบินไม่ได้บินไม่ได้เพราะปีกมันยังอ่อนเพราะฉะนั้นแม่มันจำเป็นที่จะต้องพาว่ากินนี่พาตัวนี้แล้วว่าเจ้านี้พาไปแล้ว เสร็จแล้วลบมาพาลูกตัวนี้ไปแล้วกูไม่แสดง เหตุแม่คนเวลาที่ตายโอ่งมันนึกได้ออก ชาติเปรตกัน ไม่แสดง เรื่องไงได้กู ได้ไปกล่าว เหตุผมหมากูเป็นนกกระจาบ แล้ว ลูกมันไม่ไปในเมื่อลูกมันไม่ไป ลูกตัวนี้ไม่ไป ก็มันไปป้าลูกตัวนู้นลบมารวนกันอื่นเรา แล้วใจอย่างกันแล้ว แต่ว่าหนูน้อยไม่ไปไม่ไปแล้วก็ป้ามากูกรานเปรตกู ไม่แสดงเรื่องไงได้อยากกินอะไรอย่างเรานี่ตาไหนกว้าง กูถ้าอยากกินกูจัดไอ้ตายโอ่งนี่ไอ้ตาย ชาติเปรต แล้วมึงก็จัดโบไอ้นู่นหน่อยไม่ไปแล้วใจไม่ไปใจไม่มัดไปมัดปือมันย้อนกูมู่กอก ก็มึงไปได้เลยเหลืออยู่ต่ำเปี้ยได้ก็เจ้าป่ากูลบมาลาวไอ้จาดเปรต จาดเบลอนี่อยากอีแดกเลยอย่างเรานี่ตาไหนกว้าง เปรตจริงอะเปรตตั้งปี้ไอ้ปี้นี่ก็เบลอไอ้เปรตนี่ก็เบลอ กูปนเลวเจ้าป้ามาลาว แล้วแม่นกกระจาบว่าไงแม่นกกระจาบในเมื่อโลกร่องตัวรุ่มดามันโกรธมันออกหากินแต่มันเดียน แต่แม่มช่วยกูกว่าป้า อ่ะ โอ้ โลกนกกระจาบในเมื่อแม่มันออกจากรังมันตัดสินใจบินตามหยุด ใช่ ปีกมึงยังอ่อนมึงบินไม่ได้ เหรอ ช่วยกูไม่จะแดงกับปนันนะหยัดผม แต่ลูกนกกระจาบในเมื่อว่า แม่มันออกมันกัดหน้าอ้นตัง ด้วยความหิวต้นต่อความหิวไม่ได้ แม่ว่าบินไม่ได้มันก็ตัดสินใจโดยวิธีการตดไป ว่าหมูบาดกันนกกันตดตอกหากิน อ๋อ นี่เลือดแต่กูแล้วนี่ก็แล้ว ว่าไง กูย้อนให้ยักษ์ยิกกลุ่มโบนูว่า ยักษ์ครับทำไมโบนูนี่หมดแล้วแล้ว กูรู้แล้ว เฮ้ เดี๋ยวจึง ใจจนไม่ยิกกูจะตามมันไปทำไม กูยังมีตัวประกันอีกตัวหนึ่งน้อยครับมึงอะดิช่วยเห็นไหม เนื้อมึงคงจะหวานน่าดูนะ <laughs> ไม่ครับเนื้อผมขมนี่ ขมเหรอครับจริงๆเหรอครับไปกว่าป้าไปดิก้มแป๊กๆดีกูหามานานแล้ว ใช่แล้ว เขาบอกว่ามนุษย์เนื้อขมกินแล้วหนังเหนียว อ๋อ ห้าเจิงอีก้มแรงไหม ไม่ว่าพอล้อมล้อมไหม กินเกื้อนเกื้อนกินแล้วรากออก กินแล้ววกแตกครับ วกแตกทันทีเลยดีกูจะได้กินเป็นยาขับอาเจียนแหมม ก็กินได้ยากันนั้นเนี่ยผม กินให้ตายโอ้มกินให้ตายกินให้เหมือนแม่มึงมาเกิดไว้กินกิน กินไหมเห็นไหมไม่กินตาย ตายไหมอยากเปรตตายไหมตายไหมโอ้ยไอ้หนูนุ้ยอย่าเหยียบคอกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตายโอ้เกี้ยโอ้ยอย่าเหยียบคอกูตายเสียอยากเปรตเต่งเอ้ยหนุ่ยตีบอยากแล้ว ไม่ต้องเคี้ยวเยื่อนี่กันปลาบเลย จัดผมเบ็ดโปรกำจับ เฮ้ยแม่มตกต้มแล้วกันแล้ว ให้อะไรกัน กูกระจายแป้นตอนแป้นโน่นนุ้ย ใช่กูยอมรับเลยว่ามึงทีบยักษ์เจ้าจริง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูจะยอมเป็นตาดมึงดำใจมึงใจเลยได้ตั้งเพลงมึงอีกกินอะไรก็ขอให้มึงบอกกูมาเลยบอกมาเลยมึงอีกกินอะไรกูอยากน้ำกูไปเอาให้ แอมได้จนเติบแล้วใจกองให้พี่ได้เหล่า อยากเปรตนี่กันเหนื่อยอยู่จ้า ไอ้แดกูอยู่อัน มึงหนีกูไปไม่ได้แล้ว มึงคือตัวประกันตัวสุดท้ายที่กูจะต้องหนี เพราะพรรคพวกมึงไม่มาแล้วไม่มาปลื้นวยเตงก็มาแล้วนุไหนอะนุ่งกว่าใจมานุไหนแล้วกูโยใจ ไหนอ้าว เล่เหลี่ยมมึงจับทุกคนจะนะ กูจะฆ่ามึง มันรู้แต่ว่าใจนี้ไปแน่นะ และจอมอยากแกนใจไงนักนะ หวังจะจับมนุษย์บุตรราชาโอมบากนะก้าวโรมรัน โอไลกวาดควันงงใจ หยุดเดี๋ยวนี้นายเดช ป่าแกงนี้มึงจะไปซ่อนกูที่มุมไหนไม่ได้หรอก เพราะป่าแกงนี้มันเป็นสถานที่หากินของกูหยุด เร็วไอ้เตงเอ้ย ป้าป่าใจนี่จะก้อนเร็ว กว่าใจมาทางนี้กับกว่าใจทางนี้ปลอดภัยมาทางนี้ดีว่า กว่าใจทางนี้ปลอดภัยมาเร็วๆกว่าใจมาเตนุ่นุยโอ้ยอย่ามา หยุด ช่วยด้วยพี่หนุ่ยพี่เทกอยู่ไหนช่วยด้วย ในขณะที่ยักษ์ไมยราบ ไล่ตามจับตัวคว้าชายอยู่นั้น เป็นเวลาเดียวกันกับที่คว้าหญิงศรีสุดา หรือจะบาไพรที่ได้ปลอมตัวมาเป็นคว้าหญิง เดินทางประพาสป่าพร้อมกับคนทั้งสามคนคือยอดทองเสแก้วและโถ ก็ได้ยินเสียงร้องขอช่วยจากคว้าชายช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เท่งฮะ ใคร เสียงร้องขอช่วย ป่ายิ่งอย่าไปกับอันตราย มันไม่อันตรายหรอก แค่เพียงไอ้ผู้หญิงคนนั้นที่กลางป่า ฉันก็ฆ่ามันได้ แต่ กว่ายิ่งไปไม่ได้ครับช่วยด้วยพี่หนุ่ยพี่เท่งช่วยด้วยไปดีกว่า ไอ้แกไว้โต้มาเร็ว ก็มีพลังที่เหนือยิ่งกว่ายักษ์ เพราะฉะนั้นก็ไม่เกรงกลัว แม้กระทั่งอันตราย ที่มันเกิดขึ้นจากยักษ์ในครั้งนี้ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณหนีใครมา โน่นไงยักษ์มันไล่ตามผมมาคุณมาทางนี้ฉันจะช่วยคุณ หยุดนะเว้ย แกที่ควรจะหยุดแกเป็นใคร ฉันคือคว้าหญิงศรีสุดา แห่งนครเวียงสวรรค์แกต้องการอะไรต้องการที่จะช่วยผู้ชายคนนั้นก็ได้มาตี เฮ้ย ในเมื่อก็มีพลังที่เหนือยิ่งกว่ายักษ์เพราะฉะนั้นผลการต่อสู้ผู้พ่ายแพ้ก็คือยักษ์มยราชผู้นี้โอ้ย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  อิศรีสุดาไอเดชศักดิ์วันนี้กูสู้มึงไม่ได้ แต่สักวันหนึ่งกูจะกลับมาฆ่าพวกมึง โอ้ดีใจนักไม่อยากเป แก่เจ้าหน่อย ขอบใจเธอมากคนสวย ที่ได้ช่วยเหลือผมไว้ ดีใจนักไม่อยากแพ้แก่เจ้าหน่อย แล้วมาคอยมาสืบความ บัดนี้ร้องตามมา ว่าขอบใจนายก็ช่วยนี้ที่ช่วยใจมา ข้าว่าจะตามใจ บัดนี้ในข้อความ ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะช่วยเหลือผมได้ เกิดมายังไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ มีความเก่งกล้าเหมือนคุณ ถ้าไม่มีคุณผมคงตายแล้ว ไม่เป็นไรครับ แค่เพียงการต่อสู้กับยักษ์แค่นี้ คงจะไม่มีปัญหาหรอก ชาติร้อยจริงกว่าปะ นี่กูแปลกจริงกว่ายิ่งกับยักษ์แกตบล้นเลย ตบเหี่ยวแตกเลยกว่าปะอ่อนเหี่ยวยักษ์คือกระเดียว เหี่ยวยักษ์นะ กูนึกว่าก้นเทียม กินเอาใจ ไม่พลื้อแล้วก็ว่ากินเหี่ยวยักษ์กี่ตกเบอร์ พอจะผมกูไปกินเลยกันนั้น ชาติกองแล้วเพื่อที่นี่ต้องตกลอตเตอรี่ ใครกูกินตั้งกี้ตั้งเหี่ยวมันอ้าว ในพรรคพวกของคุณล่ะพี่นุ้ยพี่เท่ง พี่นุ้ย ครับ พี่เท่งไอ้นุ้ยใช่ มากูออกจากบ่อรังทีที่ ได้แต่มึงมาเอากูออกจากก่อกำก่อนนะ น้ำแหลนกว้างก่อกำเลยกู โอ้ เป็นไงพี่นุ้ย ตกใจอยากเล่นก้าวติดอยู่ในก่อกำพี่นุ้ยนี่เรื่องนั้น ควันว่าแต่งงานเจ้าว่าบอกตำตายกอดเจ้าเจ้าดังเปรบ ควันว่าแต่งงานกับก้อยแต่งกับแม่น ควันว่าแต่งงานกับแม่น ขอบใจผู้หญิงคนนี้ก็สิพี่นุ้ย เพื่อกับ เขาช่วยเหลือเราอ๋อผู้หญิงคนนี้ก็ช่วยเหลือเราให้ปลอดภัย ใช่ก็สามารถที่จะต่อสู้กับยักษ์ชนะ อ๋อร้อยจริงป่ะดิ ขอบคุณครับทุกๆคนที่ช่วยเหลือผมไม่ปลอดภัยครับไม่ปลื้อกับยักษ์เราจัดเล่นยกว่า กันเท่ไอ้ต้องกันนี่ ไอ้น้องนี่หนุ่ยแต่ว่ามันช่วย แต่คนยิ่งกูจ้ำหลาตาจริง เว้นยาเราถ้าพอตกใจเลยเรากว่าป้าโอ้อันที่ก่อนแกป้าบอกไปใกล้แกลาด ไปจึงรถทิพย์รอจอดกว้างเตะแกไอ้เหลือนเตะไอ้ตะกี้มันไม่เหลือนแกโบโอแกปลักพลิกเลยอ๋อ กี่ปีอย่าทัว80 ร่องอ๋อ82 ปีทำไมอัน ปลักทิพย์รอพลิก กูคนกัน80เลือแล้วตัดทิพย์รอกูไม่เชื่อถ้าว่าเป็นออกรอแล้วกูเชื่อ อ๋อเดี๋ยวที่ ออกรอเนี่ยเดี๋ยว ออกรอเนี่ยหัวกูอันนึงจริงนะ กูลืมไปแล้วทิพย์ลมจอดอยู่กลางกูแรงลืมไป คุยบอกว่าออกรอเนี่ย กากันออกรอกากันคนแปดทิพย์เรื่องไกลความจริง ตาเจ้รอน เดี๋ยวที่ เจ้รอเนี่ย แบบทิพย์ลมจอดอยู่ตรงนู้นแล้วออกรอจอดอยู่นี่ เจ้รอเจ้รอ เจ้รอกำอย่างนักกันนะที่ไม่ลดแล้วเหยียดแมนตุ้นมาทิพย์ลอยลดเลือดร่องกูมาเอา เราว่าจะลงตุ้นออกเหยียดแหมม เราจะลงทุนตั้งออกรอตั้งทิพรออยู่ ร้อยบ่ที ก็อย่างแกบนนี้ไม่รู้แล่เดียวตรง อันกันกูแล่กูจ้าก็ไปบวช โรเปลือนัวนูนาคยืนอยู่หลังเปือน เฮ้จ้าว่าลานเปือนแล่เป็นนาคแล้วไปบวชจริงอันนี้คนดีจ้องนับจากหลังอันจงใจว่าโกนหัวไม่ทัน ชอยรถออกแต่ก่อนเนี่ย คนได้กึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งก็ไปโกนที่วัด <laughs> กูว่าไม่ลานไม่จุกหว่าอ๋อไปบวชจริงอันนัวก็ป้าหัวไปแก้งานแหม ปกติว่าลานใจกันเพื่อนนี่หว่า ผมว่าเรามันหัวมันหัวโยมันกวดโลด อันปุ่มเปิดมาแล้วเจ๋งไงว่ากลมๆมันแต่เปิดกวดโลอุดจามป้าไปกั้งประกัดใช่ ป้าไปสักเดียวได้เปล่า แต่กั้งแล้วมึงอย่าตุ่มบานไปน้อยอัน ใช่อะกวดโลยงเมียมันจะเลย ว่าเพลงนี้ได้ค่ากับกูจริง ไอ้เจ๋งก็ไม่รู้ไอ้ไรรู้มันนี่ได้หรือไม่ว่ามามกูเมา กูตำเพื่อโลละ รวยได้ ก็อย่างแกคนที่จ้องนับจากหลัง เธอเอ็นเล่หน้ากูมันนี่ตายอุ้ง หอยอันเลยไอ้เจ๋ง ไอ้เจ๋ง มึงรู้จักว่าจำกันนี่ตายไอ้เจ๋งนี่ บ้านมันโยแก่กับบ้านกูดิ ชวนมันโยตึงกันเลยต่อดมกันเลยชวนไอ้เจ๋ง ไล่รายเจ้ตอนนี้ก็ไอ้เจ๋ง ของมึงอะไร แต่เวลาตัดก็ไอ้เจ๋งเจ้ตอนออกเจ็ดแป้น ของกู อะไรออกจ้ามก่อน ซอยมันเก็บลำก้าวชวนกูแล้ว ไอ้ไม่ยิงปลื้มแนบปืนไปกันหรอก กำเลือดเจือนเจ็ดผมกันเจ้ตนออกเจ็ดแป้น บ้านกูตนเดียวออกแปดแป้นไม่แต่ว่าอย่าออกใจโตเหลือยด้านนึง จริง กันเหลือยด้านกูเจือน ยังเปียก็ไอ้โตเขา จำกันนะเต่งนี้ว่าจำกันหันวันก่อนกัดปลากับก้องกูกว่าป้า ก้องกูปลาออกมาแต่ตำโกบกระบี่ต้นแก่ตายลูกส้มลูกส้มเลย ก้องกูเจ็ดตัวก็ไอ้เต่งตัวเดียวอย่าผมแปรก็ไอ้เต่งกินเกลียงคลิป ก็ไอ้เต่งปลาน้อยปลาเอานาง ลูกโม่เลยเปล่าเลยออก แปรแล้วกูใจรู้ จำกันเอ้ยไอ้เต่งนี่มึงอย่าไปยุ่งกับมัน อันวันก่อนเต่งกูหนังเป่ากลุย พอไปถึงไอ้แกเว้นว่ามึงเป่ากลุยไปแล้วกูว่า นี่พอว่ากูฟังทักเพลงดิ พอกูเป่าจบเพลงไอ้เต่งว่ามาแข็งคนถ้าเป่ากลุยแข็งไม่ต้องแล่รู้หวะ กูว่ากูไม่ แล่รู้ก็ได้ไอ้เต่งว่าเอาป้ามาปิดกันนั้น เอาป้าจุบมาตึงปิดตากูแล้วกูเป่าที่เพลง พอเป่าจบที่เพลงเปิดป้าแล่หลังชาติเจ้ตอนไอ้เต่งขึ้นเกลียงแล้ว มันจะน้ำจ้ำแท่ง อุบาทจริงไอ้บาทหลวงนี้ เตียนตีงแล้วกูต่อได้กับกูแล้ว ต่อได้ในคลองไอ้เตียงต่อเตะเตือนกูต่อเตะลึก พ่อกูได้จอนตัวไอ้เตียงว่าอ๋อ ไอ้หนุ่ยน้อยตัวเอาปาบน้ำวะ กูน้อยเนี่ยกูกรอบแม่ไว้แล้วว่าเอาแหลกกันกับจอนมึง ไอ้เดี๋ยวนี้กู ว่าแล้วนายปาบน้ำมันนะอมมันตะวะ กูดำปลึงลงไปแล้วเห็นดองทักซอกได้ว่านุกแล้วว่าป้าแหลกกับจอนคุมกู ดำดำดำไม่รอดเอาขึ้นไม่ได้จางเด็กรอยเราให้เอาขึ้นไอ้เตียงป้าจอนไปแกงหอมมาแล้วกูยังปล้ำอยู่กับปาบน้ำเลย จัดแม่งกันแล้วปี้เลยกาตุนตั้งจอนตั้งเบียร์จางเด็กรอยนึง แลร้อยกันแล้วแต่ของมึงอะตาไรเนี่ยเตะกรอแม่ไว้ ได้พ้นไปด้วยกันแล้ว <laughs> อ๋อน้อยเกลือกูเนี่ย น้อยนัวนุ โอ้ไอ้เพื่อน อ๋อ อ๋อตั้งจากจบโรงเรียนไหนรอยไม่พบกันเลยว่า อยากบายดีโอ้บายดีโอ้ยกูไม่เทงอะไรเลยกูก็เหมือนนี้ของกูให้หน้ากาไว้ได้ตังหน้าของกูให้คิดควายสักดอก <laughs> อยากคลองแล้วใช่กูให้คิดควายมันแล้วคิดควายเลยคิดควายคอหักนี่กูปอบมา ป้า นั่นแหละที่ <laughs> ไอ้เลยคิดควายการมึงเอากองกูแหล่นี่ หันว่ามันจะยังลูกจักปัดดินมันแล้วล่ะ ของตั้มปีได้คิดควายคอหักแหลกก็เปื่อนเหลือโย่ไอ้โตพอดีหน้ากากูก็ไม่จะยังเข้มแล้ว ช่วยผมปอบกันแล้วน่าฟัดใจยัง แต่นี่คุยแล่เปลือเนี่ยเจง แล่เปลือเนี่ยคือปัดนั่งโจรโนแล่ ห้างโจรจีเหล็กเลยก็ตีตะวันแล้ว แค่เหมือนจำจีตีทิพร้องว่าเจ้าแล้วนุกอีแล่ คุณครับค่ะ ผมขอขอบใจคุณมากที่คุณช่วยเหลือผมให้รอดพ้นจากยักษ์นะ และต่อไปนี้ผมจะช่วยเหลือคุณ คุณจะเดินทางไปที่ไหนคุณบอกผมแต่ผมจะไปส่งคุณ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ สิ่งที่ฉันต้องการนั้นฉันไม่ต้องการอะไรนอกเหนือจาก <laughs> นอกเหนืออะไร นอกเหนือจากคำว่า คำอะไรคำว่ารักจากคุณโอ้กว่ายิ่ง นี่แปลกัน นับตั้งแต่เราไปพบกับพระเจ้าวันนั้นกว่ายิ่งตื่นขึ้นมาแล้วตื่นขึ้นมาก่อนเรามาตึงเรียกเราพอเรียกเราแกแรงได้แปลกๆแกแรงยับยับ แต่จัดกับกูแต่แรกปีแก้วเวอร์นี่อยากไอ้แก้ว อันนี้มาบอกรักผู้ชายแล้วฉันรู้จริงกว่าป่ะ <laughs> กว่าชาย ธรรมรงวงนั้นนี่ฉันเถอะ ไว้สำหรับเป็นแหวนมั่นโอ้พี่หนูน้อย ผู้หญิงคนนี้จะให้เรามั่นเขาฟ้าชายอย่าไปเชื่อมันนะมันคือนางมารร้ายใครอ่ะฟ้าชายหนีไปเร็วฮะพี่นุ้ย เหลาเราใครอ่ะ ก็ไอ้แก้ว ไม่รู้ ก็ไอ้โตเดี๋ยวจะมาบอก ว่าก็ไอ้โตดัน <coughs> แรงได้แล้วก็มังอดรถ ไม่ใช่ได้ ใช่เลยนกออก นก อันนี้ นกร้อยกูจงใจกายันซาปีกแดงแดงนกแม่มึง กาเปรตกับปีกแดง ใครอะพี่ทอง นกไรแก้ว โอ้คงจะเป็นอีนกตัวนั้น มึงตามมารังแกกูถึงที่นี่เหรอ ใช่กูเจอมึงที่ไหนแล้วกูจะฆ่ามึงให้ไรกับกว่ายิ่งไม่หรอก ผู้ชายคนนั้น ฉันกำลังที่จะบอกรักเขาอยู่พอดี อีนกบ้าตัวนั้นมันมาพูดให้เขาหนีฉันไป เพราะฉะนั้นฉันจะตามหาฟ้าชายไม่ได้กับทำไมฟ้ายิ่งจะต้องกลับไปยังราชวังเพราะตอนนี้ครบ15 วันแล้วฟ้ายิ่งจะต้องกลับไปยังนครเวียงตะวันของเราฉันไม่กลับไม่กลับไม่ได้แกจะกลับไม่ทอง ช่วยแรงได้แก้ว แกจะกลับไหมกล่าวกระหม่อมไม่กลับกล่าวกระหม่อม จะต้องกลับ ฉันไม่กลับ ฉันจะตามหาฟ้าชายใครจะไปกับฉันบ้าง แกไปไหมไม่ไป